ถ้าตอนเด็กๆคุณโดนบูลลี่ด้วยผู้หญิงคนนี้ จนทำให้ชีวิตคุณเกือบไปไม่รอดแต่พอโตขึ้นวันหนึ่งคุณมาเจอเธอแล้วคุณจะทำยังไงกับเธอสวัสดีครับทุกท่านพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Aik09 นะครับช่องสปอยหนังดีๆหนังเด็ดๆต้องเช่นนี้เลยนะครับแล้วก็เช่นเคยนะฮะทุกท่าน ก่อนจะไปชมสปอยนะครับขอคนละ1 Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของพวกเรานะครับ ก็พอเริ่มเรื่องมานะครับก็อย่างที่บอกไปนะฮะว่าพระเอกของเรานะครับนี่พ่อหนุ่มคนนี้เป็นพระเอกของเรานะเคยมีประวัตินะครับตอนเป็นวัยรุ่นตอนเรียนมัธยมเนี่ยพระเอกของเราจะโดนบูลลี่นะครับโดนแกล้งนะครับโดยเพื่อนในห้องเรียนนะครับซึ่งมันทำให้ตัวพระเอกเองเนี่ยกลายเป็นคนที่เก็บกดนะครับกลายเป็นคนที่มีปมแล้วก็เป็นคนที่ introvert นะครับไม่ค่อยจะสุงสิงกับใครนะครับเพราะขาดความมั่นใจไปเลยนะครับและวันนี้นะครับพระเอกของเราก็มารับบทเป็นพนักงานส่งของนะครับซึ่งเวลาก็ผ่านไปหลายปีนะครับหลังจากที่โดนบูลลี่นะครับและวันนี้นะครับวันที่เกิดเรื่องเนี่ยพระเอกของเรานะครับก็มาส่งของที่บ้านหลังหนึ่งตามปกตินะครับแต่พอกดออดนะครับแล้วก็ประตูเปิดออกมาคนที่มารับของก็คือนี่เลยนะครับนางเอกของเราอาคาริมิทานินะครับสาวสวยหุ่นดีนะครับซึ่งพระเอกของเราก็จำเธอได้นะครับ นางเอกของเราก็งงครับคุณมาส่งของเอามาสิเอกสารไม่ให้ฉันเซ็นพระเอกของเราตกตะลึงอยู่นะครับว่าโอ้นางเอกของเราก็คือพูดง่ายๆพระเอกมันฝังใจนะครับมันจำได้นะครับพระเอกของเราเขาจำได้เมื่อครั้งตอนเป็นวัยรุ่นว่าเนี่ยตอนเรียนมัธยมเนี่ยนะครับนางเอกของเราเนี่ยคือโจทย์เลยนะครับเป็นคนที่คอยบูลลี่นะครับคอยแกล้งพระเอกในทุกๆเรื่องทำให้พระเอกของเราเนี่ยเป็นคนที่ขาดความมั่นใจและก็มีปมอยู่ถึงทุกวันนี้นะครับและที่สำคัญนะครับตอนแรกนางเอกเรานะฮะจำพระเอกไม่ได้นะครับแต่สุดท้ายนะครับนางเอกของเราด้วยความสงสัยก็เลยจำพระเอกได้นะครับถามว่านั่นนายใช่ไหมฉันจำนายได้นะนายคนนั้นนะตอนเรียนมัธยมนะฉันจำได้เลยนายนี่แหละคนที่ฉันแกล้งตลอดคนที่ฉันบูลลี่คนที่ฉันแบบทุกอย่างคือพูดง่ายๆนะครับนางเอกของเราเนี่ยยังไม่ทิ้งนิสัยเดิมนะครับคือยังชอบบูลลี่อยู่พอเจอพระเอกในวันนี้นะครับนะก็บูลลี่พระเอกก็เหมือนด่าเหมือนทับถมเหมือนซ้ำเติมประมาณว่าคนอย่างนายเนี่ยไม่มีคุณค่าไม่มีประโยชน์นะเนี่ยได้แค่เป็นคนส่งของนี่แหละโอ้ไปดูถูกไปบูลลี่เขานะครับซึ่งนางเอกของเราด้วยตอนนี้ก็เหมือนสะใจอะที่ได้บูลลี่ครับเหมือนกับคล้ายเป็น โรคจิตนิดๆนะที่ชอบแกล้งคนอื่นนะครับซึ่งก็ได้พูดนะก่อนจะไปก็ได้พูดทับถมได้พูดว่าพระเอกนะบูลลี่พระเอกอีกรอบหนึ่งแหมผ่านมาหลายปีก็ยังไม่เลิกนิสัยนี้นะครับ ซึ่งวันต่อๆมานะครับพระเอกของเราก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดยังไงไม่รู้นะครับพอสั่งของทีไรก็กลายเป็นพระเอกนี่แหละที่ต้องมาส่งนะครับเมื่อมาส่งก็เหมือนเดิมฮะพอส่งของรับของเสร็จเนี่ยนางเอกของเราก็ไม่ลืมที่จะฝากนะครับฝากรอยแผลไว้ในใจของพระเอกก็คือการบูลลี่ครับการบูลลี่การซ้ำเติมการแกล้งนะครับพูดถึงปมด้อยของพระเอกทำให้พระเอกเหมือนกับว่าบางครั้งนะคนเราพอถึงขีดสุดเนี่ยนะครับมันก็เหมือนกับว่ามันจะมีแรงผลักดันนะครับทำให้กล้าที่จะทำอะไรบางอย่างทำให้ คนที่โดนบูลลี่ใหม่ๆบ่อยๆเนี่ยนะครับเหมือนกับจะทำในสิ่งที่คนอื่นไม่คาดคิดนะครับสังเกตสีหน้าแววตาของนางเอกนะครับเวลาที่ เธอเนี่ยบูลลี่พระเอกเนี่ยแหมก็แววตาสีหน้าท่าทางออกเลยนะครับซึ่งสำหรับเราแล้วนะครับยังไงเธอก็น่ารักนะครับ สุดยอดมากเลยรอยยิ้ม มาบูลลี่พี่นะมาน้องเอ้ยถ้าน่ารักจะขนาดถ้าจะน่ารักขนาดนี้นะโอ้ยสุดยอดนะครับ จากนั้นนะครับพระเอกของเราอย่างที่บอกแหละนะครับ ทุกๆวันที่พระเอกมาส่งของบ้านนางเอกเนี่ยก็จะเหมือนกับประมาณว่าโดนบูลลี่โดนแกล้งนะครับก็ทำให้พระเอกย้อนกลับไปถึงนะฮะในวัยเรียนมัธยมที่โดนนางเอกแกล้งโดนนางเอกบูลลี่จนแบบพูดง่ายๆโดนบูลลี่จนเสียผู้เสียคนไปเลยนะครับจนขาดความมั่นใจกลายเป็นคนที่แบบ ต่อต้านแอนตี้สังคมไปเลยนะครับซึ่งมันก็กลายเป็นแรงนะแรงผลักดันที่แจ้งให้ทราบอย่างที่บอกไปแล้วว่าการบูลลี่คนอื่นเนี่ยมันไม่ดีอย่าไปหาทำนะครับซึ่งมันก็กลายเป็นแรงผลักดันให้พระเอกเนี่ยต้องกลับมานอนคิดนะครับพระเอกของเราพอกลับถึงบ้านก็นอนคิดตลอดว่ามันจะเป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้มันต้องมีทางออกสินั่นแหละครับซึ่งพระเอกของเราก็วันต่อๆมานะครับพระเอกของเราก็มาที่เดิมนะครับเหมือนกับมาส่งของให้กับนางเอกเหมือนเดิมซึ่งวันนี้นะครับนั่นแหละ ก็ซ้ำกำซัดจริงๆเลยมาส่งแต่นางเอกนะครับซึ่งวันนี้แหละครับจะเป็นวันที่ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างมันเปลี่ยนไปเว้ยนะครับวันนี้พระเอกก็มาส่งของที่บ้านนางเอกยังคิดอยู่เลยนะครับว่าจะพระเอกเนี่ยก็เหมือนกับประมาณว่าจะไปส่งดีไหมวะลังเลอยู่นะครับเพราะว่ารู้ว่าพอไปส่งเสร็จปุ๊บก็จะโดนนางเอกบูลลี่นะครับจนนั่งเหม่อยืนเหม่ออยู่สักพักนางเอกก็มาพูดทำให้พระเอกตกใจนะครับทำให้ของที่ถืออยู่ในมือเนี่ยหล่นลงไปนะครับนั่นแหละครับนางเอกก็บ่นยับเลยตอนนี้นะครับว่าเนี่ยนายทำงานส่งของแบบนี้ไม่ได้นะเป็นคนที่ใช้ไม่ได้เลยส่งของแบบนี้ถ้าทรัพย์สินของฉันเสียหายขึ้นมาจะทำยังไงฉันต้องขอตรวจดูก่อนนะครับนางเอกก็เลยให้พระเอกเนี่ยเข้าไปในบ้านนะครับเข้าไปในบ้านซึ่งเข้าไปเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะเป็นพยานในการดูของเปิดของแกะดูว่าของนั้นเสียหายหรือไม่นะครับซึ่งพอดูเสร็จนางเอกก็บอกว่าเนี่ยมันไม่เสียหายอะไรเลยวันนี้นายรอดนะครับพระเอกของเราเนี่ยก็กำลังจะกลับนะครับพอพระเอกจะกลับนางเอกก็นึกขึ้นได้ว่าเอ้ยยังไม่ได้แกล้งพระเอกเลยก็เรียกพระเอกมาจะแกล้งพระเอกนะครับซึ่งวิธีแกล้งของนางเอกก็คือบอกเฮ้ย นายมาเจอฉันนี่เหนื่อยเนี่ยยังไม่ได้ดื่มน้ำเลยอยู่กันก่อนสินะอยู่น้ำชาอยู่ทานน้ำชาสักนิดนึงได้ไหม ซึ่งนั่นแหละครับก็เป็นไปตามภาพเลยนะครับเพราะพระเอกของเราก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับเหมือนกับพระเอกของเรากลัวแล้วก็เหมือนกับโดนครอบงำโดยนางเอกนะครับ บางคนคิดว่ามันเป็นแค่เรื่องเล็กๆแต่ความเป็นจริงก็คือมันค่อนข้างจะซับซ้อนนะครับนะจากนั้นนางเอกก็พูดทับถมก็พูดคมพูดเขาเรียกว่าแกล้งพระเอกบูลลี่พระเอกอยู่ตลอดทั้งเรื่องการงานทั้งเรื่องย้อนกลับไปในอดีตต่างๆนะครับซึ่งถ้าเป็นใครบางคนเนี่ยอาจจะทนไม่ได้นะครับแต่พระเอกของเราเนี่ยเหมือนกับ เขาทนได้มาตลอดนะครับซึ่งตอนนี้นางเอกก็เหมือนกับประมาณว่าแบบได้ทีได้ใจนะครับก็ไปพูดแกล้งพูดเหมือนกับประมาณว่าทับถมพระเอกเรื่อยๆนะครับแต่สุดท้ายแล้วนะครับพระเอกของเราก็ทนไม่ได้นะครับแล้วก็นั่นแหละฮะ ฉากที่ทุกคนรอคอยลอยคอที่เรารอกันอยู่นะครับก็ยาวไปเลยนะครับด้วยความเขาเรียกว่าด้วยแรงกดดันที่พระเอกโดนบีบนะมันก็จะแบบระเบิดออกมานะครับทำให้นางเอกของเราเนี่ยโดนแก้แค้นชนิดที่ว่าแบบ เราดูแล้วเรายังเพลินเลยนะครับลีลาท่าทางการแสดงหรือแบบ รูปร่างหน้าตาของนางเอกนะครับน่ารักนะครับต้องไปหามาดูมาชมนะครับผลงานของเธอคนนี้นะครับซึ่งพอหลังจากฉากนี้นะครับ นางเอกเนี่ยก็แบบโอ้โหพยายามปัดป้องพยายามแบบเหมือนกับต่อสู้นะแต่สุดท้ายพระเอกของเราด้วยแรงกดดันนะพระเอกของเราแรงเยอะก็เลยนั่นแหละฮะนะนางเอกของเราสู้ไม่ไหวนะครับพอจบจากฉากแรกนะครับก็จะเป็นฉากที่2ที่3ตามมานะครับซึ่งแบบ ในตอนนี้พระเอกของเราเหมือนกับกล้ามากขึ้นนะครับแล้วก็เหมือนกับพระเอกของเราเนี่ยนะครับได้เขาเรียกว่าอะไรนะได้แก้แค้นนะครับซึ่งตอนแรกนะครับนางเอกของเราก็เหมือนกับแบบต่อต้านเต็มที่นะครับหลังๆในฉากหลังๆนะครับพระเอกของเรานี่ก็จัดหนักจัดเต็มนะครับมีฉากระเบิดภูเขาเผากระท่อมกันแบบสนุกสนานนะครับจนหลังๆนะครับฉากท้ายๆนางเอกของเราเนี่ยเป็นฝ่ายเข้าหาเป็นฝ่ายที่แบบเขาเรียกว่านะเป็นฝ่ายที่ทนไม่ได้นะครับเป็นฝ่ายที่แบบต้องการนะครับจนสุดท้ายแล้วเนี่ยเรื่องราวจะเป็นยังไงนะครับเรื่องราวจะลงเอยยังไงนะทุกท่านนะครับผมขอฝากต้องไปหามาดูนะครับเรื่องนี้หนังใหม่นะครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับกับผลงานของสาวสวยคนนี้นะครับอาคาริมิทานินะครับซึ่งบอกเลยว่าเด็ดจริงๆนะครับกับลีลากับการแสดงกับพล็อตเรื่องแบบนี้นะครับยังไงก็ไปหามาดูมาชมนะครับทุกท่านนี่ฮะตามวาร์ปที่ให้ไปนะครับแล้วก็ทุกท่านครับก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดเป็นกำลังใจกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนหรือติดตามทางช่องน้อยๆของพวกเรานะครับหรือสมัครเป็นสมาชิกนะครับเพื่อให้พวกเราเนี่ยอยู่รอดต่อไปนะครับยังไงก็ขอฝากทุกท่านนะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านด้วยนะครับกับช่องน้อยๆช่องนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe ให้พวกเรานะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการชมหนังที่เรารักที่เราชอบนะครับ ทุกท่านฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผม